แม่
เกิดอะไรขึ้น
คุณให้ฉันยืม 2,000 หยวนก่อนได้ไหม ฉันสัญญาว่าจะตอบแทนคุณ
อะเข้ามาด่วนๆ เข้ามาพูดคุยกันครับ ทำไมคุณถึงหมดเมื่อฝนตกหนัก เกิดอะไรขึ้นที่บ้าน ต้าเฉียงอยู่ที่ไหน
แม่ ต้าเฉียงดื่มทุกวันนอกเหนือจากงานปาร์ตี้ นมผงของทารกใกล้จะเสร็จแล้ว มองคนอย่างฉันสิ ฉันหางานไม่เจอ
แล้วมาหาแม่เพื่อยืมเงินใช่ไหม
ฉันจะคืนเงินให้
คุณรอที่นี่ แม่จะหาเงินมาให้คุณ
อย่าทำให้พี่สะใภ้โกรธอีก ฉันจะคิดหาวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
คุณเป็นลูกสาวแท้ๆของแม่ แม่จะไม่สนใจคุณได้อย่างไร หยานหยาน ไปซื้อเสื้อผ้าให้ลิลลี่ ไม่เช่นนั้นเราทุกคนจะเป็นหวัด
ช่างเถอะ มีกลิ่นติดตัวฉันอยู่เสมอ อย่าทำให้เสื้อผ้าของพี่สะใภ้สกปรก
ได้แล้ว การ์ดใบนี้มี 5,000 ดอลลาร์ เพียงแค่เอามัน
ฉันไม่สามารถมีมัน
อุ๊ย เอาไป จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มาหาฉันและน้องชายของคุณโดยตรง แม่อายุมากแล้ว คุณต้องทิ้งเงินบำนาญให้เธอใช่ไหม พูดถึงตาเฉียง กล้าดียังไงมารังแกน้องสาวของฉัน รอให้ฉันและพี่ชายของคุณจัดการกับเขาด้วยกัน
ลิลลี่กลับมาแล้ว
พี่ชาย
เพิ่มอีก2-3จานสำหรับมื้อกลางวัน เรามีทุกอย่างที่บ้าน
โอเค ฉันจะหาเสื้อผ้าให้คุณ
พี่สะใภ้คุณมีกลิ่นหอมมาก คุณต้องฉีดน้ำหอมเยอะๆ ไม่ใช่ว่าฉันมักจะมีกลิ่นติดตัวอยู่เสมอ ฉีดน้ำหอมเท่าไรก็ไม่ได้ผล
ผู้หญิงอย่างเราไม่สามารถละเลยตัวเองได้ มาลองสิ่งนี้
ขอบคุณพี่สะใภ้ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าคุณเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้จงเปลี่ยนตัวเอง
ฉันขอให้คุณทำงานหนักเพื่อตัวเองตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คุณไม่จำเป็นต้องซื้อลิปสติก แต่ฉันอยากซื้อสิ่งนี้โดยไม่บอกสามี มันสามารถทำให้ทุกคนอุทานทันทีที่เห็นคุณ พระเจ้าทำไมคุณถึงสวยขนาดนี้ ฉันหวังว่าคุณจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ถ้าคุณคิดว่ามันมีกลิ่นหอมเกินไป เพียงล้างทุกๆ2 วัน หากต้องการให้มีกลิ่นหอมมากขึ้น อยากให้ร่างกายมีกลิ่นหอม เพียงล้างวันละครั้ง สิ่งสำคัญคือมันกินเวลานานจริงๆ มันน่าตื่นเต้น ฉันอยากจะมอบให้กับผู้หญิงทุกคนที่อายุเกิน 30 ฉันไม่สนใจว่าคุณเคยทำงานให้ใครมาก่อน
เจลอาบน้ำขวดนี้ จะทำให้คุณมีกลิ่นหอมตลอดทั้งวัน นี่คือเจลอาบน้ำที่มีกลิ่นหอมมากกว่าน้ำหอม หลังจากซักแล้ว ทั้งห้องมีกลิ่นหอมอร่อย ไม่เพียงอุดมไปด้วยโฟมเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันกำจัดไร กลิ่นหอมพิเศษหลังการซัก ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสดุจแสงจันทร์ และหลังจากที่คุณใช้มัน ผ้าห่มทุกผืนมีกลิ่นของตัวเอง
ผู้หญิงกลิ่นหอมมาก มันจะทำให้ผู้ชายคิดถึงคุณจริงๆ ผ้าห่มของคุณผ้าปูที่นอนของคุณ พวกเขาทั้งหมดมีกลิ่นหอม แค่เดินไปตรงนั้น คนอื่นจะได้กลิ่นหอมที่หอมติดตัวไปด้วย คุณจะมีกลิ่นกายของคุณเอง คนอื่นจะคิดว่าคุณกำลังใส่น้ำหอม หลังจากอาบน้ำเสร็จด้วยสิ่งนี้ มันจะค่อยๆ ปล่อยกลิ่นหอมตามอุณหภูมิร่างกายของคุณ หลังจากที่ได้กลิ่นแล้วอยากจะกอดคุณไว้ในอ้อมแขนของผม กินคุณเข้าไป มันคือแสงจันทร์สีขาวในใจชายคนหนึ่ง ผู้ชายส่วนใหญ่ทนไม่ไหว ผู้หญิงกำลังใช้เจลอาบน้ำนี้หลังอาบน้ำ ลูกค้าจำนวนมากให้การตอบรับเชิงบวก เธอบอกว่าเธอชอบใช้เจลอาบน้ำนี้ มันไม่หวานเหมือนน้ำหอม มันมีกลิ่นคล้ายกลิ่นหอมที่มีเสน่ห์ของผู้หญิงในตัวเอง เมื่อคุณเดินผ่านคนแปลกหน้า กลิ่นกุหลาบอันเข้มข้นนี้จะตราตรึงลึกลงไปในจิตใจของอีกฝ่าย กลิ่นคือความประทับใจ มันก็ยังเป็นความทรงจำ
ว้าว คุณแต่งตัวแบบนี้ น่าดึงดูดใจกว่ามาก
พี่สะใภ้นี่คุณให้ฉันอะไรนะ
หากคุณสนใจเจลอาบน้ำตัวนี้อย่าซื้อเลย ฉันเกรงว่าเขาจะแขวนคอคุณทั้งคืน และลงจากรถไม่ได้ จะมีเจลอาบน้ำที่มีกลิ่นหอมกว่าน้ำหอมได้อย่างไร ใช้แล้วไม่ต้องฉีดน้ำหอมอีกต่อไป จากนี้ไปเมื่อใดก็ตามที่เขาได้กลิ่นสิ่งเหล่านี้เล็กน้อย ฉันจะคิดถึงคุณก่อนทันที ให้ความรู้สึกเหมือนมีกลิ่นหอมติดตัวเป็นกลิ่นของตัวเอง
คุณกำลังนอนอยู่บนเตียง ทั่วทั้งเตียงอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของหญิงสาว ผู้ชายคนไหนไม่สับสน เชื่อฉันสิไปใช้มันเลย คุณคือนางฟ้าที่น่าจดจำที่สุดในใจของเขา
ฉันสามารถซื้อสิ่งนี้ได้ที่ไหน
คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อ
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อโรแดงแชมป์โลกแซมโพลีน เป็นนักกีฬามาหลายปีแล้ว หลังออกกำลังกายทุกวันเหงื่อจะออกทั่วตัว กลิ่นบนตัวของฉันก็อธิบายไม่ได้เช่นกัน แต่ฉันก็ยังหวังว่าฉันจะมีกลิ่นหอม วันนี้ฉันต้องการแบ่งปันเจลอาบน้ำกับคุณ นี่คือเจลอาบน้ำที่ให้ความชุ่มชื้น และสวยงามกลิ่นหอมของ UROSE เป็นเจลอาบน้ำน้ำหอมที่พัฒนาโดยนักปรุงน้ำหอมชาวฝรั่งเศส เจลอาบน้ำขวดนี้จะทำให้คุณมีกลิ่นหอมตลอดทั้งวัน นี่คือเจลอาบน้ำที่มีกลิ่นหอมมากกว่าน้ำหอม หลังจากซักแล้ว ทั้งห้องมีกลิ่นหอมอร่อย ไม่เพียงอุดมไปด้วยโฟมเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันกำจัดไร หลังจากใช้ไปนานๆคุณจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว และผิวจะดีขึ้น